ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลย บอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครรูเดียสเก้าดาว Max กันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ผ่านเดือนมานะครับตัวรูเดียสเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าจับจองมากๆนะครับเพราะมีคนหากันเยอะสนใจกันเยอะนะครับแล้วก็ เห็นมีคนบอกว่าเฮ้ย พอหมดเดือนแล้วเก่งขึ้นนะครับด้วยความที่ผมนะสงสัยเหมือนเดิมว่าเอ้ยเก่งขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพารูเดียสเก้าดาว Max เนี่ยไปทดสอบให้ดูกันนะครับก็ผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับอันนั้นผมทดสอบเป็นทางด้านทีมป้องกันนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบทีมป้องกันอีกหนึ่งรอบนะฮะผมไม่ได้มีการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนออฟอะไรเลยนะครับผมก็ใช้เป็นแบบนั้นไปเลยนะครับอ่าก็จะใช้ตามแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นทางด้านศักยภาพก็ใช้แบบเดิมเลยผมแนะนำแล้วนะครับว่าตัวรูเดียสเนี่ยควรมีอัตราการใช้ skill เพิ่มนะเพราะ Ranger เขาไม่ค่อยใช้ skill เนาะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าหมดเดือนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมจะใส่ของแบบประมาณนี้เหมือนเดิมเลยนะไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะยังเก่งไหมนะครับรูเดียสในทีมป้องกันนะอ่าเดี๋ยวพาไปลุย พี วี พี ด้วยว่าเอ้ยเล่น พี วี พี เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวรูเดียสเพราะว่าในเดือนของเขาเนี่ยจะมี buff ปล่อยตัวไวกับลดแร่เนาะหมดเดือนไปก็แน่นอนนะครับแร่ธาตุต้องเพิ่มขึ้นนะครับบวกกับ Ranger จะปล่อยช้าขึ้นบอสนกนะเดี๋ยวมาดูกันว่า skill หนึ่ง ทีจะเป็นยังไงนะครับอ่าทีเดียวตายไหมนะครับ อ่าอันนี้ยิงธรรมดานะครับ นี่นะผมว่าปัญหาก็ยังเจออยู่นะสำหรับอัตราการใช้ skill ของรูเดียส นี่ครับใช้แล้วเรียบร้อยครับก็ถือว่า damage ก็ยังแรงอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวเนี่ยอ่าผมไม่ได้อัดคลิปเทียบให้ดูนะแต่ผมจำได้ว่าตอนที่ผมรีวิวเนี่ยอ่ารูเดียสไอดีเนี่ยนะครับยังไงก็บอลนกที่เดียวตายนะครับซึ่งผ่านเดือนมาก็บอลนกที่เดียวตายเหมือนเดิมไม่ได้มีการ nerf damage ลงนะฮะนี่ฮะก็เห็นว่า skill ใส่บอลนกที่เดียวตาย damage ไม่ได้มีการ nerf ลงเนาะเพราะว่าต้นเดือนมันเป็นเรื่องของ buff ปล่อยตัวไวกับลดแร่เท่านั้นนะครับไม่ได้มี buff เพิ่มพลังโจมตีเวทเนาะอ่ะนี่ครับเดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงนี่ครับทีเดียวตายนะครับยังทีเดียวตายเหมือนเดิมนะครับสำหรับรูเดียสอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับความแม่นยำนะเออ ผมรู้สึกว่าตอน เดือนของเขาเนี่ย skill ความแม่นเขาไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ถ้าถามในมุมผมนะอ่าเขาจะตีแบบ อ่าถามว่าโดนไหมโดนนะแต่ไม่ได้โดนแม่นขนาดนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากผ่านเดือนมาเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ผมใส่เป็นร่มจันทราปล่อยตัวไว้สองจุดนะครับไม่มีโดนแน่นอน นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะแม่นมากขึ้นไหม อ่านี่ครับ buff skill ไหม อ่ะอมตะให้ก่อนนะครับเดี๋ยวตาย skill หน่อย ปัง อ่ะโอเคนะส่วนเรื่องความแม่นยำผมว่า ก็ได้นะครับก็ประมาณเดิมนะครับอ่ะผมว่าก็เท่าเดิมนะถ้าถามในมุมผม <laughs> จำได้อยู่นะครับเฮ้ยโอ้โหดอกนี้แม่นมากเลยนะเออเห็นอยู่เห็นอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้แม่นนะครับอ่ะแต่ที่เห็นช่วงแรกๆก็เห็นได้นะครับว่าก็ตายประมาณสองตัวสามตัวนะครับ อืม แล้วก็จะเป็น damage ข้ามตัวหน้าเนาะเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับก็ยังยังเหมือนเดิมนะครับขอดูหน่อย skill มา buff สองทีแล้ว skill ปังอ่ะก็ ก็ประมาณเดิมแหละนะถ้าถามผมอ่ะแต่มันก็จะมีช็อตเนี่ยที่เออโดนแบบ หลายๆตัวอยู่เหมือนกันเนี่ย ปังอ่า อ่าโอเคนี่อันนี้ขึ้นพลาดเนาะ อ่านี่ครับ ปึ้งปึ้งอ่านี่ อ่ะผมว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะเออเพราะว่าผมทดสอบก็ประมาณนี้เดือนที่แล้วนะครับนำไปเล่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับมาเปรียบเทียบให้ดูกันอ่ะ เดี๋ยวไปทดสอบในทีมป้องกันกันนะครับว่ารูเดียสเก้าดาว max ป้องกันตัวเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงนะตอนนี้นะครับเพราะว่าต้นเดือนของเขาเนี่ยเขามี buff ปล่อยตัวไวด้วยเนี่ย combo อยู่ห้าวินาทีเนี่ยติดดีมากเลยนะ Ranger ที่ผมเอาไปทดสอบเนี่ยติดห้าวินาทีแป๊บๆสู้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังผ่านเดือนมาเป็นยังไงอ่ะอันนี้ผมตั้งรูเดียสไว้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี หลักนะอ่า ไอ ดี หลักที่ผมทำคลิปทดสอบนะก็ไปดูกันได้นะครับผมทดสอบไปประมาณสามตัวนะถ้าจำไม่ผิดก็จะมีทางด้านตัวเอเรนบาวร็อกแล้วก็โยมทูตอ่าเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่าเอเรนบาวร็อกแล้วก็โยมทูตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่าตัวละครแรกกันก่อนนะครับจะเป็นเอเรนเก้าดาว max อ่ะเดี๋ยวมาดูกันคือตอนทดสอบนี่เรารู้เลยนะครับว่าเอเรนเก้าดาว max เนี่ยสู้ไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันหลังจากผ่านเดือนนี้ไปนะ อ่าจะเป็นยังไงเอเรนแล้วก็หยุดห้าวินะครับเอ้ยสังเกตได้เลยนะว่าหยุดห้าวินาทีไม่ค่อยติด <laughs> อ่าติดละนะครับ เออ นี่ครับอ่านี่ อันนี้คือให้ดูนะอ่า เอเรนอ่ะเริ่มติดห้าวิแล้วนะครับตอนนี้เอเรนผมก็กระโดดทืบมา อ่ะ โอเคนะ นี่ครับ เออ อ่ะ Ranger เราเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ อ่ะ นี่ โอ้กระโดดข้ามนะ เอามา โอเคครับ กองทัพรูเดียสมาแล้ว จังหวะนี้ ปึ้ง ปึ้ง อ่า เรียบร้อยครับ เอเลน อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ผลออกมาแล้วนะครับว่ารูเดียสยังชนะอยู่นะครับ แต่ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า อ่า ตอนที่ buff เดือนของเขาเนี่ย ตัวเขาเก่งกว่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้จะเป็นคลิปที่ผมทดสอบนะ อ่า เมื่อต้นเดือนของเขา เอาเอเรนเก้าดาว max ตัวเดียวไปเจอกับรูเดียสเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ฮะ เอเรนมาปุ๊บนะครับ อ่า เดี๋ยวดูรูเดียสครับอันนั้นเป็นตอน buff ธาตุด้วย นี่นะครับ นี่ครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าในเดือนของรูเดียสเนี่ย อ่า การยื้อนะ การยื้อของเอเรนเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า นี่ฮะ อ่า เรา เราจะเห็นได้นะครับว่าเกมจะจบค่อนข้างไว อ่า เห็นไหม นี่นะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมทดสอบก็เออ มันทำให้ผมรู้แล้วว่าก็มีผล มีผลยังไงนะครับ มีผลทางด้านการปล่อยตัวนะครับ เพราะว่า เดือน buff ของรูเดียสเนี่ย เขาจะมี buff ปล่อยตัวไวนะครับ เลยทำให้กองกำลังของรูเดียสเนี่ย ที่ผม อยู่ในเกมป้องกันเนาะ ปล่อยออกมาได้เยอะ และยิ่งเยอะอ่ะ มันก็ยิ่งสร้าง damage ไปเรื่อยๆ บวกกับติดหยุด ห้า วินาทีเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ง่ายขึ้นนี่ครับ อาจจะลองสังเกตเลยก็ได้นะว่าแป๊บเดียวเนี่ย ห้า วิก็ติดละนะครับ นี่ฮะ ปล่อยได้ไปแป๊บเดียวเองนะครับ เนี่ย ห้าวิ ห้าวินาทีเริ่มติดนะครับ แล้วก็ติดนานนะ เนี่ย ติดถี่มากนะครับ อืม นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปทดสอบตัวต่อไปกันต่อนะ ไปลุยนะครับ Ranger ตัวต่อไปกันเลยนะครับ จะเป็นทางด้านบาวร็อกนะฮะ อ่า บาวร็อกตอนทดสอบก็แพ้ เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ้ย มา พอเป็นเนี่ยแหละ หมดเดือนไปจะไหวกับรูเดียสเก้าดาว max ไหม เออ จะสู้ขึ้นได้บ้างหรือเปล่าโยนมาครับจังหวะนี้ โยนมา โยนมาครับโยนหายอยู่เหมือนกัน ยังไงฮะ เรียบร้อยนะฮะดวลหนึ่งหนึ่งก็ยังไม่ไหวนะครับบาวร็อกก็ เรียบร้อยไปนะครับอ่าแต่ก็จะเห็นช็อตนะที่บาวร็อกโยนเนี่ยอ่ารูเดียสก็หายอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เดือนที่แล้วเนี่ยบาวร็อกโยน damage ใส่รูเดียสเนี่ยรูเดียสเนี่ยหายบ้างไหมนะครับหรือว่าเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะไปดูกันบาวร็อกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในเดือนรอบที่แล้ว มา เออได้ buff แสงด้วยนะรอบที่แล้ว โยนมาเป็นไงครับอืมคือโยนมา damage ได้นะเออแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ตายเนาะเออแต่ก็ damage ได้อยู่เหมือนกันนะซึ่งถ้าถามผมก็ เฮ้ยทำไมเดือดมันดูถึกกว่าเนาะถ้าถามผมนะแต่เกมเนี่ยจะจบไวอยู่แล้วเนาะเพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยมี buff ปล่อยตัวไวเนี่ยแป๊บเดียวเป็นกองทัพเรื่อง damage เนี่ยผมรู้สึกว่า จะเปาะลงนะถ้าถามผมนะเออผมว่าน่าจะเปาะลงเพราะว่า ผมสังเกตเลยนะครับว่าโยนแล้วหายอ่ะโยนแล้วติดแบบสีเขียวขึ้นมาเลยก็คือแบบติด skill เก้าดาวมาเลยนะครับเออก็คือฟื้นพลัง เนี่ยมันจะมีช็อตเนี่ยโยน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  เนี่ยเมื่อกี้นะครับเออเห็นปะสีเขียวๆเนี่ย อืมมีช็อตที่แบบสีเขียวๆแบบขึ้นมาเป็นตักอยู่นิดนึงนะครับแต่มันนิดเดียวอะไม่ค่อยมีผลหรอกมั้งนิดเดียวเนาะเพราะว่าเกมเล่นเองเรามีตัวยืนค้ำข้างหน้าให้อยู่แล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับบราวยมทูตและจบด้วยชิงเงโอะกันนะอ่าต้องมีคนอยากเห็นแน่นอนนะผมขอเก็บไฮไลท์ไว้คู่สุดท้ายกันแล้วกันนะชิงเงโอะปะทะรูเดียสนะครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเอายมทูตก่อนบราวยมทูตนะครับ เก้าดาว max นะครับ วี เอส กับรูเดียสเก้าดาว max ผลจะเป็นยังไงไปดูนะครับไป ไปครับ ไป นี่ครับบราวยมทูตดันมาแล้วติดหยุดห้าวินาที จังหวะนี้ยังไงครับ อ่ารูเดียสติดใบไปแล้วครับจังหวะนี้ใบรัวๆครับยมทูตเรา อ่ายมทูตปล่อยตัวไม่ออกครับหยุดห้าวินาทีติดดีจัด เอออ่ามา มายมทูตมาแล้วจังหวะนี้ โอเคครับเรนเจอร์ปล่อยไม่ได้จริงๆนะครับ อ่านี่ครับยมทูตมา โอ้ยผมถือว่าดีขึ้นนะเพราะว่ามายืนค้ำได้ได้ดีมากจริงนะฮะเออ อ่ะ ยังไงอ่ะเรียบร้อยนะครับก็สุดท้ายก็ กองทัพรูเดียสก็ใช้ได้ชัยชนะไว้เหมือนเดิมนะครับเออประมาณนั้นเฮ้ยแต่ผมว่าดีนะตัวเขาอะ น่าสนใจนะครับ เอ้ยโอ้โหโดนใบทั้งทั้งแถบเลยนะ เออโยมทูตนี่ใบดุจริงๆนะ ใบทั้งแถบเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ในรอบเดือนเขาเนี่ยโยมทูตผมไม่ได้ยื้อนานได้ขนาดนี้นะครับ โยมทูตเนี่ยผมแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายนะครับ เออ แป๊บเดียวแบบติดห้าวิปล่อยตัวไม่ออกรูเดียสดันเรียบร้อยนะครับ แต่รอบนี้ก็ทำให้ตัวละครเนี่ยเราได้เล่นมากขึ้นนะ เออ ถ้าถาม ถ้าถามในมุมผมนะ ผมว่าเดือนเขาอะดุกว่านี้นะครับ เออ เดือนนี้ก็นิดหน่อยลดมานิดนึงนะครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายนะ ชิงเงโอะนะครับ กับรูเดียสเก้าดาว max นะฮะ คู่ไม้ไหวพริบทั้งคู่นะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งหยุดห้าวินาทีนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นทางด้าน อ่ารอบสังหาร ชิงเงโอะปะทะ รูเดียสเก้าดาว max นะครับ ผลจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ไป มาแล้วครับจังหวะนี้ ชิงเงโอะ ยังไงครับ พี่นี่ฮะ โอ้โห เหมือนได้ส่วนไหม ยังไง ได้ส่วนไหม <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ก็ชัยชนะเป็นของรูเดียสไปนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ถือได้ว่า เฮ้ย ดีดีดีนะครับ รูเดียสถือว่าดีนะครับ เบื้องต้นผมว่าเล่นได้ ถามว่าหมดเดือนมาเนี่ยเก่งขึ้นไหมนะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้แบบชัดๆนะ ในเกมเล่นเองกับในเกม อ่ะ ในเกมป้องกันผมอัดไว้อยู่แต่เกมเล่นเองผมไม่ได้อัดทิ้งไว้ เลยไม่สามารถเทียบในเกมเล่นเองได้นะครับ แต่ในเกมป้องกันเนี่ยก็เห็นได้เลยนะครับว่า buff เดือนของเขาเนี่ย เก่งกว่าเนาะ มีปล่อยตัวไวแป๊บเดียวก็ทำ combo ห้า วินะครับ สร้าง damage สร้างกองทัพได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ